สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับชายทีวี วันนี้เราอยู่กับเกม Swamp Attack นะครับผม Swamp ที่แปลว่าหนองนะครับหนองบ่ออะไรสักอย่างก็ได้เนี่ยที่เป็นเหมือนหนองน้ำหนองน้ำเนี่ย เราอยู่กับพี่ขี้เกียจคนนี้นะครับดูหุ่นก็พอจะรู้ครับว่าเขาเกียจขนาดไหนครับขนาดจะถือปืนยิงนี่ก็ยังไม่ลุกเลยนะครับผม อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าอันนี้มันจะให้ทดสอบยิงก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนก่อน ผมเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มไล่เล่นใหม่ดีกว่า นี้ให้ warm up นะครับยิงขวดโชว์ก่อน โอเค อ้าวชาละวันมาแล้วครับ พี่เคของเราครับ นี่ต้องยิงให้หมดเลย ยิงจระเข้อ้วนๆเนี่ย เป็นยังไงเอากระสุนไปกิน คือศัตรูนี่ก็จะมาเป็น wave เป็น wave นะครับนี่ ช่วงด่านแรกๆก็มีแค่นี้แหละมีแค่จระเข้อ้วนๆแค่นี้ สบายบือเลย นะครับเกมค่อนข้างจะน่าเล่นมากเลยนะเพราะว่ามันเล่นง่าย แล้วมันก็ดูแบบสีสันอะไรก็สวยงามด้วย โอเคผ่านเลเวล1แล้ว อันนี้ก็จะให้เราซื้อ อุปกรณ์ที่จะไว้ต่อสู้นะครับ มีอัปเกรดปืนนะครับตอนนี้ผมมีแค่ 2,000 กว่าไม่ได้ผมต้องการจะอัพต้องเพิ่มอีกต่อไปด่าน2นะครับผม Let's rock โอ้เป็ด ได้ตังค์ฟรี ชิวๆครับเรา ยิงชาละวันไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆพี่แกก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะยิงไป อันแน่เป็ด โอเคเรียบร้อย ง่ายครับง่าย ดาหน้าเข้ามาเลย ชอบตอนพี่เกียร์ตายอะ แอะ ไอ เสียงอะไรเสียงอะไร โอ้มีเต่าด้วยครับเต่า แหม่สลัดเปลือกแล้ววิ่งเร็วเลยนะยิงสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวลองเอาปืน M16 ยิงพี่แกดู เฮ้ยเกือบแล้วเนี่ย ไม่ค่อยแรงว่ะสู้ช็อตกันไม่ได้ นี่ช็อตกันแรงกว่า เรามีชาละวันมาปนกับเต่านะครับ ชิวๆครับ ชักปืนรอก่อน เห็นพริกที่อยู่ข้างบนไหมครับเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะ แต่รอด่านต่อไปก่อน จบไปแล้วนะครับต่อไปด่านต่อไป เงินยังไม่ถึงเลยอะ ด่านที่3นะครับ ชอบมากันเยอะๆเลยชอบยิง ยิงให้มันตายพร้อมกันนี่แหละ เสียงนี้เสียงเต่าชัวร์เลย จำได้ นี่30 นัด 30 นัดหมดแล้ว อีก3 นัด หมดเลย ใช้ช็อตกันเหมือนเดิมครับ ตู้เย็นตู้เย็นมาแล้ว ผมจะใช้ตู้เย็นให้ดูนะครับ ตู้เย็นเนี่ยมันมีความเย็นเอาไว้แช่แข็งนั่นเอง <laughs> คว่ำเลย นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้ตู้เย็นให้ดูนะเอาตู้เย็นลงมาตรงนี้นะ แล้วมันก็แข็ง แล้วเราก็ยิงสบายใจเชิบ ตายเร็วด้วย ผ่านนะครับ ต่อไปด่าน4เห็นไหมมีตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้มันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวแรคคูนที่นั่งระเบิดมานะครับ เอาเป็ดก่อน นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำดูพี่แกพายอะไรมานะ นี่ดอกเดียวจบ อย่างนี้ไม่โดน <laughs> ถึงขั้นสำลักเลย เฮ้ย พกชาละวันมาด้วย ใครยิงมากระสุนหมดเร็วเว้ย ยิงเพลินไม่ได้ครับต้องดูด้วยครับจังหวะ เวลามัน รีโหลดเนี่ย เสียงนี้เสียงจระเข้อ๋อตอนแรกนึกว่าเสียงเต่า มาแถมเหรอฮะ ตายตายให้หมดเลย ว้าวว้าวว้าว ชอบจริงๆเลยเนี่ย เนี่ยมันมาหมดจังหวะสำคัญยังเลย มันจะเวฟสุดท้ายแล้ว ต้องชักกระสุนปืนไว้เยอะๆนี่ได้ตู้เย็นมาหมดหรือยัง เรียบร้อย 2,900ยังไม่ถึงอ่ะ เราต้องใช้ 3,000 นะครับเพื่ออัปเกรดปืน ต่อไปด่านที่ 5 มีอะไรเนี่ย อ๋อถ้าเราเพิ่มพริกก็ต้องเติมตังค์นะไม่เอา ด่านที่ 5 ครับ UNG อะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยทำไมพี่แกมาดูดของไปอย่างนั้นน่ะ ยิงยุง <laughs> มียุงด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมีจานบินมาบ่อยๆเลย อ๋อจานบินเอาของมาให้ ได้ตั้ง32นัดเนี่ย โอ้ เฮ้ย อ๋อพี่เอาของมาให้เพียบเลย บินล่อจริงๆเลยเนี่ย นี่โอ้ขอบใจ เอาของมาให้เพียบเลยโดนระเบิดเลย โอ้พี่แกใจดีเนี่ยจานบินเอา ของมาให้เพียบเลยอ่ะ ตกเลยเห็นไหม <laughs> 3,000แล้วครับอัปเกรดครับ หมดตูดไปอีกแล้ว ต่อไปด่านที่6นี่ ชิวจริงๆเลย จระเข้เริ่มแบบไม่มีพิษสงแล้วครับตอนนี้ ฆ่าได้ง่ายมากๆมากี่ตัวก็ตายครับ ดูดิ ยิงชิวๆ มาเป็นแก๊งก็ต้องตายเป็นแก๊งครับ ชาละวัน ยังไง นี่ โห มาเป็นแก๊งเลยอ่ะ ผมยิงไม่หวาดไม่ไหวอย่างเงี้ย นี่ มันฆ่าง่ายครับถ้าเป็นจระเข้แต่ถ้าเป็นไอ้เต่าอะไรเนี่ย โอ้ไอ้อย่างเงี้ยผมก็เกลียดเนี่ย นี่ต้องใช้พริกช่วยครับพริกจะทำให้เรา reload กระสุนเร็วขึ้นครับดูดิครับ ตีเป็นชุดเลย ยิงครับไม่ต้องห่วงครับยิงมั่วไปเลยครับนี่ นี่ดูพี่ reload อย่างเร็วครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะเราต้องรีบจัดการมัน เอ้ย เอ้ย ใกล้จะหมดเวลาแล้ว5 วิ 4 3 2ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว อ๋อได้ปืนมาช่วยแล้ว ยิงแม่งมั่วไปเลยเอ้า30 นัดนี่แป๊บเดียว เอาเรียบร้อย yes ไหนแล้วเนี่ย ต่อไปด่านที่7นะครับ อันนี้มันตัวตุ่นหรือเปล่าดูไม่แน่ใจน่าจะเป็นตุ่นเนาะ ที่มันถือเลื่อยอะ ซุ่มยิงจระเข้ พริกผมจะหมดแล้วอ่ะ โอ้โหตัวตุ่นอึดโคตร เอายุงมาหลอกตาเรา อย่าไปไขว้เขวครับ ไอ้พวกแรคคูน คนละนัดก็พอ คนละนัดก็พอเอา นี่เราไป2 นัดเลยเว้ย มาใกล้ๆให้ยิงแม่นๆหน่อย พี่ชาละวันนี่ชอบมาเป็นแก๊งครับ แล้วก็ตายเป็นแก๊ง เรามีตู้เย็นอยู่2อันแล้วไม่ต้องกลัวครับ แต่ถ้าเป็นจระเข้เขาไม่จำเป็นต้องใช้เพราะมันยิงง่าย แต่ไอเนี่ย <laughs> ไอพวกแรคคูนเนี่ย ผมต้องใช้ครับตู้เย็น เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันอึด ดิ ผ่านละ เราจะอัปเกรดอะไรดีนะซื้อระเบิดไปสักอันหนึ่งดีกว่า โอเคที่8นะครับ ลิงยังไม่เดือดร้อนครับ ถ้าเป็นพี่ชาละวันเฉยๆผมใช้แต่ลูกซองเท่านั้น แต่พวกนี้สิ เอา มา ลองโยนระเบิดหน่อย โหไม่กระดิกอะ double kill นี่ตัวแจกแต้มเลย โมโลทอฟไปกินก่อนแล้วกัน พวกนี้มันอึด โดยเฉพาะไอ้ตุนดูดิ ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับด่านที่9นะครับผม เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรอะ เดี๋ยวผมสงสัยตัวเมื่อกี้อะ โอ้โหมันยิงสวนได้เว้ย ให้ตายสิ เฮ้ยมีพยาบาลนะรักษา ไอตัวเนี้ยมันยิงสวนเราได้ ต้องรีบยิงมันโอ้โหดูดิมันยิง ลูกซองดวลกับลูกซองนะครับM16 VPK ครับ เฮ้ย เฮ้ย รีโหลดเร็วๆโอ้ยุง เกือบไหมเนี่ย ใกล้หมดยัง <laughs> อย่างนี้จระเข้ครับสบายครับ ตัวแจกแต้มครับ แต่อย่ามากับตัวนี้นะ โอ้คลิกจนปวดนิ้วอ่ะเกมเนี่ย ต่อไปด่านที่ 9 นะครับผม A different kind of rat problem ยิงให้หมดยิงให้หมดเลย เอ้ย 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 แก๊งชาววันมาเป็นกลุ่มนะครับไม่เป็นปัญหาครับ ยิงลายตัวเลย ฉันเกลียดแรคคูน ตัวนี้ต้องไม่ยิงเราแน่ๆเลย เอ๊ะทำไมไม่ยิงวะ มันต้องยิงสิ นะ มีเวลารีโหลดกระสุนครับ โอ้ โดนระเบิดให้ไปเลย นี่ นี่ ดวลกันหน่อยเป็นไง ยุงเหรอ ยิงแม่นด้วย โคตรรำคาญยุงมันชอบมากวน เดี๋ยวโมโลตอฟอะ เผาจระเข้แล้วกัน อยู่
あの、
ด่านที่ 10
ちょっと。ストップ！まだ。
อ๋อ 1077ซื้อระเบิดกับโมลอตอฟอย่างอันก็พอ ด่านที่10แล้วนะครับผม อีกแล้ว โอ้เราไม่น่าเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับเราสอยจานบินก็ได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับจานบินเขาจะเอาของมาให้เราเพียบครับ นี่ นี่ขอบใจ ใจที่เอา อาวุธมาให้ฉัน สอยจานบินก่อน อย่างโหดโหด ได้ตู้เย็นเว้ย นี่เผาตู้อ๋อไอ้พวกนี้มันแพ้ไฟนี่เองแพ้โมลอตอฟ มาอีก32นัดครับ เอ้ย เอ้ยแช่แข็งไว้ก่อน <laughs> เอารางวัลมาให้บ่อยจริงๆเลย ผมจะโยนตู้เย็นแต่มันแต่แรกเลย นี่ เป่านิ่งแล้วครับนี่ เป่านิ่งแล้ว ตู้เย็นมาอีกดีกว่า <laughs> เฮ้ นี่30นัด อ้าวผ่าน สนุก โอ้ energy ผมหมดแล้วอะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อดีกว่า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเราค่อยเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย